ที่ความเคลื่อนไหววงการลูกหนังโลกกันบ้างครับในช่วงนี้ฟุตบอลลีกในยุโรปนั้นก็ปิดฤดูกาลไปแล้วหลายท่านก็คงจะทราบผลการแข่งขันไปแล้วครับแต่ว่าในช่วงนี้ในส่วนของวงการฟุตบอลนั้นก็ยังมีแข่งในระดับทัวร์นาเมนต์นานาชาติอยู่เหมือนกันครับไปดูในส่วนของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2011 ครับปีนี้ก็แข่งขันกันที่ประเทศเยอรมนีไปดู 2 เกมในกลุ่มดีครับเริ่มที่คู่แรกกันก่อนครับออสเตรเลียเจอกับทางด้านของอิเควทอเรียลกินีครับเกมนี้ค่อน
Schlechter Befreiungsschlag hier.
ข้าง สูสีเลยทีเดียวครับนาทีที่ 8 ครับทางด้านออสเตรเลียขึ้นนำก่อนครับจากการยิงของลีน่าคามิสครับเป็นจังหวะซ้ำของคามิสช่วยให้ทีมจิงโจ้สาวนั้นขึ้นนำตั้งแต่ 8 นาทีแรก นาทีที่ 21 ครับอิเควทอเรียลกินีก็มาตีเสมอครับจากการหลุดเข้าไปยิงของเจโนเววาอันยอนมอนครับ
Im Laufduell.
จบครึ่งแรก อิเควทอเรียลกินีก็เสมอกับออสเตรเลียสกอร์ 1-1 ครับแต่ว่าเริ่มครึ่งหลังได้เพียงแค่ 3 นาทีครับออสเตรเลียก็ขึ้นอีกครั้ง 2-1 จากการหลุดเข้าไปยิงของเอมิลี่ฟานเอ็กมอนครับ ช่วยให้ออสเตรเลียขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 หลังจากนั้นนาทีที่ 51 ครับทางด้านออสเตรเลียก็นำห่างเป็น 3-1 จากลิซ่าเดวาน่า แต่ว่าอิเควทอเรียลกินีนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ครับมาไล่คืน 2-3 ในช่วงท้ายเกมครับจากการยิงของอันยอนมอนคนเดิมครับแต่สุดท้ายกินีก็ไล่ออสเตรเลียไม่ทันครับจบเกมนี้ออสเตรเลียเอาชนะอิเควทอเรียลกินีไป 3-2 ก็ทำให้ออสเตรเลียนั้นมี 3 คะแนนต้องไปลุ้นเข้ารอบในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มต่อไปครับส่วนอีกคู่หนึ่งในกลุ่มดีครับ บราซิลซึ่งเป็นทีมเต็งแชมป์เหมือนกันก็เจอกับทางด้านของนอร์เวย์ครับปรากฏว่านัดนี้แซมบ้าสาวบราซิลก็เหนือกว่าทุกกระบวนท่าครับเอาชนะไวกิ้งนอร์เวย์ไป 3-0 โดยบราซิลได้ประตูจากมาธาครับนักเตะยอดเยี่ยมหญิงของโลกคนนี้ฮะคนเดียว 2 ประตูนาทีที่ 22 และก็ 48 ส่วนอีกลูกบราซิลได้จากโรซาน่าครับจบเกมบราซิลถล่มนอร์เวย์ไป 3-0 เก็บ 6 คะแนนเต็มจากการลงเล่น 2 นัด ทีมสาวแซมบ้าบราซิลก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้วครับส่วนนอร์เวย์ก็ต้องไปลุ้นเข้ารอบกับออสเตรเลียต่อไปครับ มาดู